เอาไม่เห็นหน้าไม่ขอเลย แน่นอน ได้ยินแต่เสียง
อยู่ไหน
เออ ฮะ จ้า เออ
ทำตัวกันทำก่อน
เออทำก่อนทำก่อนเขาขายของอยู่แม่
โอ้ทำก่อนนั่งก่อน
ยายเอาผมขึ้นให้หน่อยนะหนูนะ
อ๋อผมเอแล้วทำไงดีวะ
แม่เพิ่งตื่น
เดี๋ยวนะ โอ้แม่เพิ่งตื่น ตอนที่จะไปแม่ยังไม่นอนตอนนี้แม่ตื่นแล้ว
อุ้ยดูผีหลอก
เอาอะไรไม่เราไม่อ๋อแม่อยู่มืดๆอยู่ใช่ไหม พ่อไม่เห็นหน้าแม่ จ๋า ขอบคุณค่ะ ให้ยายตูนกินด้วยเนาะ อ๋อจ๋า ไอ้กินค่ะ
อร่อยเลยค่ะจอน
ขอบคุณค่ะแม่มาแม่มาแม่แอนเรียกแม่แอนหน่อยลูก พายายไปหาหมอมาแล้ว คันหูจ้ะคัน คันใครคนนั้น อันนี้ไหมอันนี้ไหม ช่วยกันช่วยกัน อยากให้แม่เห็น อยากให้ลูกเห็น ฮะ เขาไม่เห็นไหนแม่เลยแต่ว่า
เอาคือสิบ่เห็นหน้าข่อย
เจ้าเห็นข่อยบ่
เห็น
เอาที่ ตันข่อยคือว่าเห็นเจ้าเห็นเป็นบ่อไล่สดกันสิ
อุ้ยไข่ลง
ได้ไล่สดมีคนเข้ามา
ไข่รุน
บอก
เขียงมาจ้าเขียงมา
มันไม่เราไม่เห็นหน้าแอน
โอ้ เดี๋ยวเขียงมาให้เบิ้ง เขียง
เขียงไอ้โต้มาให้เบิ้ง
เขียงแอนโต้แม่เขียง
โอ้ยเห็นแล้วนี่แม่เห็นยัง แม่เห็นยังแม่
โอเค
โอ้แม่เห็นอยู่ลูกแม่เห็นอยู่โอ้ย
จ้า
พอแล้ว คน
หนัก
แม่เห็น ก็ของพลอยแม่เห็นอยู่
หนักไหม
มันชนโทรศัพท์ยาย เออมันได้มันตั้งเนี่ย
แตกมาแต่โรงพยาบาลมาถ่ายมาเพื่อนขายมาได้ออกไป เอาตาปวดไปเนี่ยมันก่อน
เห็นไปดิ
ฮะ
เห็นไปดิ
บอก เอา ถ้าว่ามันเห็นเข้ามาลบบอกเดี๋ยวข่อยกาล็อกข่อยจ้าจ้าจ้า โอเคโอเคเลยสองบ้าง เอากล้องแม่มันภาพมันจากใช้เมื่ออายุ
ออก
ฮะ เจ็บไหมจ้าพนะ ค่ะเป็นหลัก โอ้คนนี้โอ้คนนี้ก็ไม่
ให้จันเปิดแหมอีกเครื่องนึงจันเนี่ยจันเปิดไลฟ์สดน่ะอ่านเบิ่ง
เจ็บไหมคะ ฮะ ขอโทษ ทำยายไม่เอาขอโทษยายก่อนเลย เดี๋ยวทำยายนะ
ของใคร
เออของพลอย
ไม่นะของใคร
อะไรลูก โอ้ยมายายเป่าให้ ตั้งตั้งตั้งเออตั้งตั้ง โอ้ยมาแย่งกันทำไมไม่ก็ไม่เหลือเนื้อมัน ตั้งต้องเพชร ตั้งตั้งอยู่ลูกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ย
แต่ละคนถามว่า
คนนี้คุณไม่ไปสับนะลูกนะไปสับสับนะเดี๋ยวตอนนี้สั่งเลย
ทะเลาะกันเหรอ ว้า
สับเลยลูกไปสับเลยสับเลยสั่งให้แม่เลย
ย
มีดตัวเดียว นี่ไงลูกมีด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  มาให้แย่งของกันแม่แย่งของกัน ไอ้โถตีไอ้โถตี ดูดูพี่โต้นั่งหัวเราะ เอาพอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา ของพี่พลอย ไม่นะไม่นะจะให้พี่เขาเล่นหนูอย่าไปเอาของพี่มีเล่นเยอะแยะพี่โอโต้ปั๊บดูพี่โอโต้ไม่เห็นแย่งของใครเลยหนูก็ทำตัวเหมือนพี่โอโต้นี่เห็นไหมเนี่ย อยากเล่นอะไรเต็มเลยเนี่ยพี่โอโต้นั่นอะไรน่ะพี่โอโต้ นั่นแหละ